อันต่อไปอะไรอ่ะ Escape
อ่ะ
เอาไหม หรือจะไปอันอื่นก่อน
อันนี้ก่อนก็ได้
หรือจะไปประชันสมอง
อันนี้อะไรเขาวงกต
Introduction
อ่ะเขาเชื่อทางขวา
สาม stage
เขาเชื่อทางขวา
กูเชื่อทางซ้ายอ่ะ
อู้มีทางเลี้ยวด้วยต้องเลี้ยวดิ
ฮ่าตัน
ชึบอ่ะชึบอ่าตัน
<laughs>
อ่าตัน
เออมีอีก มีอีก มีทางอีกดี
อ่าเขาโดดเห็นเลยตันอ่าตัน
ถ้าอย่ามาถามกูนะว่ากูไปทางไหนอ่ะ กูวิ่งมั่ว
เกมใจดีจังมีเปิดเพลงสบายๆให้ด้วย
ใช่เหรอ ปิด music ไว้อะดิ
เออ อ่าทางนี้ตัน
เปิดสักห้าสิบแล้วกัน กด เอฟ ห้า เล่นได้ไหม น่าจะง่ายขึ้นอยู่
นานๆทีจะมีเพลงอันนี้ตันบอกว่า เอฟ ห้า เล่นอ่ะ
ถึงแล้ว
ไปทางไหนอ่ะ
<laughs> จำไม่ได้ผม เออ นี่ไงถึงแล้วมึงตามทางมาเลี้ยวขวา
อ่าฮะ
เนี่ย คือมีสามด่านใช่ไหม อันนี้คือด่านแรกเนาะ
อือฮึ เล่ ถึง
Checkpoint stage สอง โอ้ย มืดจัง
ยาอุ๊ยไฟ
โอ้ ว้าว
มีไฟเอาล่ะทีนี้แหละหลงกันจริงแน่ๆ
เออ อ่า give up
<laughs> พวกไม่มีจะปุ่ม give up อ่ะ
เออ give up อีกแล้ว
อ่าตัน
วิ่งมั่วอีสปอร์ตมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวประตูอะไรอ่ะ
โอเคตัน
เอาไม่ใช่ประตู give up
<laughs> สวย
อ๋อ give up
<laughs>
กวนตีน
กูไม่ กูไม่จำด้วยว่าทางไหนเป็นทางไหนอะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอทางไปแล้ว
<laughs> ทางไหนวะ
โลโลโลอาโซโลคนนี้ ไอ้ฟุกอยู่ไหนอะเห็นแต่ชื่อ
ไม่รู้ <chuckles> หาพวกฉันอยู่ไหนอย่างนั้นน่ะ
อะ หา give up ก่อนไหมนะ ทางมัน
อ่ะเจอ give up
กด give up กลับมาใหม่ ทางไม่ได้ไปยาก
กูไม่ยอมแพ้ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณสิวะ
งั้นเขาไปไม่รอแล้วนะ
เจอแต่ give up เต็มไปหมดเลย
จะกลับมาเปล่าจะได้นำทางให้
อ่ะถ้าทางนี้ give up กูไปละเฮ้ยเจอแล้ว ถึงแล้ว
โอเค ทีนี้ถึง
บอกแล้วเชื่อมั่นในสัญชาตญาณไว้
ทีนี้ถึงตาเขาไปใหม่ไปทางไหนวะ
<chuckles> นี่ไงถึงแล้วอ้าว
ยัง ติดกำแพง
ออกมานี่ อ่า
เนี่ย เร
ชึบ
จ๋อม ไหนมืดไง
Place marker ให้มี marker ให้ด้วยเหรอ แปลว่ามันต้องยากมากใช่ไหม
เอาดิ อ่ะ เหตุอ่ะ วัด
สอง หนึ่ง
อุ้ย
โอ้โห
อ่า
เอ้า
อ่ะถึงทางแยกแล้วเข้าไปทางนี้แล้วกัน
อ่า เราไม่ใช้ marker ให้เป็นประโยชน์เหรอวะ ไปทางเดียวกันแล้วก็ปัก marker ไว้อะ
ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกนะ
<chuckles>
โอ้ไฟหายแล้ว ไม่หมายทางนี้เขาไม่เชื่อเขาเชื่อทางนี้
อ่างั้นกูเชื่อทางนี้
วิ่งไปเลย แล้วก็ย่องตรงทางเลี้ยว
โอ้โห ทางแยกประมาณสามสิบล้านทางทางกูเนี่ย อ่ะ ทางนี้แล้วกัน
ทางนี้ตัน อันนี้อันนี้ก็ตัน
ทางนี้ตัน
อ้อ ติดจนได้ชั้น ปึ๊บวนเข้าไป อ่าทางแยกประมาณสามสิบล้านทาง
อ้าว <laughs> ทางเดียวกับกูนี่นะเพื่อน
อ่ะอันนี้รู้สึกมันจะวนเข้าไปข้างในเรื่อยๆโอ้
ไม่ไหวแล้ว
โหแล้วต้องรอประตูเปิดใหม่ด้วย
ฝั่งนี้ไม่มี ไม่มีทางเลย เอ๊ะ
ทำอะไรอะเมื่อกี้
กูเจอทอร์ชที่กูปักไว้ วนกลับมาที่เดิมอย่างนั้นอ่ะ นั่นยังไงล่ะ วนกลับมาที่เดิม แล้วถ้าเราไม่เลี้ยวล่ะ เราตรงไปเลยล่ะ
อูกากากาอูกากากาอุ๊ย
ตรงนี้มีทางแยก
ไฟไหม้เหมือนสนนะครับอยู่ในปาร์ตี้แล้วยังกับไฟเยอร์ เอออ่านี่ไงเจอแล้วเอาไม่ใช่ อ่ะ เอ้ยมันมีใจกลางด้วยว่ะแล้วขึ้นว่า return to hub
<chuckles>
มันมี checkpoint อยู่ตรงจุดศูนย์กลางเลยฟุก ตรงจุดศูนย์กลางมันมีทางแยก สี่ทางนะอ่ะเขาไปทางบล็อกเพชรแล้วกัน เชื่อในบล็อกเพชร นึกว่าจบแล้วแม่งวิ่งมาตรงกลางปุ๊บแม่งมีขึ้น return to hub จืดจืดอ่ะ โอ้ทางนี้ตัน คือ ค่อยค่อยเดิน
เอ๊ะ วน อ่า ตันให้กูมาเดินซะไกลเลย
ไข่มันจึกจึกอยู่ฟากนี้ของเราอ่ะเว้ย
<chuckles> เฮ้ย ถ้าเราดำไปเราจะเจอกันเปล่าวะ <chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวท็อตใคร
โถ่ <chuckles> เฮ้ย กูไม่ได้ เออว่ะ กูลืมปักท็อตละ ช่างแม่งกูมั่วแล้วมา
อ่า
มั่วทรงไง ผลบุญนำทางมาดิ
เพราะว่าเขาใช้หมดไปแล้วนะบุญเขาเนี่ย อ่ะตายแล้วไปเกิดใหม่ตรงกลางนี่กะ
ยังไม่ checkpoint เลยอะตรงกลางอะ
คราวนี้มาทางนี้
ยังไม่เจอตรงกลางด้วยซ้ำเลยกูเนี่ย เอ๊ะ วนเข้าอย่างนี้ตันแน่นอน
ทำไมเขาวิ่งมาทางนี้เขาเห็นชื่อไอ้ฟุกอีกแล้ววะ อ่า มีตรงมีซ้ายมีขวาไปขวา อ่าอ่าอู้อู้อู้ร้อนมาก
โอ้ย ร้อนแรง
นี่ตัน วิ่งไปเจออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เจอท็อตอ่ะ
เจอท็อตก็ฮา
อ่ะคราวนี้ไปทางนี้บ้างเลี้ยวซ้าย
เอ๊ วนกลับมาเจอท็อต <chuckles>
เขาวงกตไม่ได้ยากเลยยากตรงมันมีลาวาเนี่ย แอะแอะแอะ อ่า เคตัน
อ่า กูเจอ checkpoint
อูเล่เจอแล้ว เขามาจาก อ่าทางทางมาจากจุดเริ่มต้นคือลาพีสแล้วก็ตอนนี้เขามาทางทางทองอยู่
อะไรคือทางลาพิษทางทองอะไรวะ อ้าวหวัดดี
มันมีบล็อกไงไอ้บล็อกสี่ทิศของไอ้เนี่ยศูนย์กลางอ่ะ
อ๋อ
เขาวิ่งมาเจอศูนย์กลางจากจุดเริ่มต้นทางลาพีสอ่ะ
โอ้จะตาย เอ้า
อะไร เอ้าเจอแล้ว
โดดได้ไหมเนี่ย แล้วเมื่อไหร่ไฟจะหยุดอะ
โอ้ย อ้า
<chuckles>
อ้า โอ้ว่ายแล้วอุ่นเลย
อ่า
แป๊บหนึ่งเขาเขาต้องรอเขาต้องรอให้ไฟมันหยุดก่อน
เจอแล้ ว ข้างล่างมีน้ำ ข้างล่างมีน้ำลงมาเลย
ไม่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 ถ้าเขาโดดไปตอนนี้เขาลงลองติดทิ้งลงลาวาแน่ อ่า ว้าวอือ
ไป
โหสุดยอดเรานี่มันเก่งจริง
แม่งเอ้ย เล่นสี่อัน ใช้เวลาไม่เท่า puzzle อันหนึ่งเลย
<laughs> มันยากเนี่ย